สวัสดีค่ะพี่น้อง ย่าจ๋ามาแล้วมื้อนี้ย่าจ๋ามาแล้วย่าจ๋าสิพาเฮ็ดหยังย่าจ๋าสิพาเฮ็ดต้มจืด อันนี้กุ้งกับย่าจ๋าปรุงเครื่องใส่กับวุ้นเส้นกับไอ้ไอ้เครื่องรากผักชีกับกระเทียมกับไอ้ปรุงรสเรียบร้อยเนาะจ้าเนาะในนี้เนาะบัดย่าจ๋าสิมาห่อนี่ย่าจ๋าสิมาเฮ็ดห่อย่าจ๋าก็ได้ผักกาดจ้าย่าจ๋าลวกแล้วเรียบร้อยย่าจ๋าสิมาห่อเนาะจ้าเนาะ ย่าจ๋าสิมาห่อย่าจ๋าสิมาห่อจ้า อันนี้ผัก เครื่องใส่ลงต้มน้ำกัน อันนี้ก็หัวหมูรุดจ้าแครอทจ้า อันนี้ก็แตงจ้า บัดนี้ย่าจ๋าสิมาห่อเนาะจ้าเนาะย่าจ๋าสิมาห่ออันนี้บัดนี้ สิมาห่อวุ้นเส้น ย่าจ๋าก็อันบ่ได้เอาซื้อผักหอมมาจ้าย่าจ๋าก็สิเอาอัน ย่าจ๋าก็สิเอาอัน ไม้จิ้มฟันเหน็บไว้จังซี่เนาะจ้าเนาะ ย่าจ๋าก็สิเหน็บย่าจ๋าสิเฮ็ดเป็นห่อจังซี่จ้า นี่ย่าจ๋าก็สิเป็นห่อเฮ็ดเป็นห่อแบบนี้จ้า ย่าจ๋าก็สิเอาเฮ็ดห่อแบบนี้จ้า นี่แหละจ้าพี่น้องย่าจ๋าก็สิเอาไอ้ผักกาดขาวลวกแล้วมาห่อแบบนี้แหละจ้า วันนี้ย่าจ๋าสิพาไปเอา ย่าจ๋าสิไปพาไปเบิ่งวิธีเอาลงใส่หม้อเนาะจ้าเนาะ โทษเด้อจ้าเด้อ อันนี้ย่าจ๋าก็มีแตงย่าจ๋าก็สิเอาแตง แตงเอาหัวหมูรุดลงนะจ้ะเนาะนี่ก็หัวหมูรุดลง ที่มันเหลือเราก็เอาลงใส่น้ำกันได้เลยล่ะจ้ะ ถ้าบ่มีใบผักชีสดใส่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้าเนาะเพราะว่าเราอาจใส่รากผักชีใส่กับตรงนี้แล้วเพราะว่า น้ำก็เดือดขึ้น ยายจ๋าก็สิจับลงเลยจ้ะเพราะว่ายายจ๋าตั้งน้ำไว้แล้ว ยายจ๋าก็สิเอาป้อนลงเลยจ้ะนี่เอาลงหม้อเลย นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้าพี่น้องย่าจ๋ามาพาเฮ็ดวิธีเฮ็ด เฮ็ดต้มจืด กุ้งสับ วุ้นเส้นจ้า เพราะว่าแต่ก่อนเราเคยยัดใส่ตะแตงเนาะจ้าเนาะบัดนี้เราบ่ยัดแตงเราเอาใบผักกาดขาวมาเฮ็ดห่อจ้า เดี๋ยวเบิ่งภาพนี้ก็ ขอไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวย่าจ๋าสิมาพาเบิ่งตอนเราออกมากินเนาะจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกคนที่มารับชมขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามย่าจ๋านำแม่ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ